เร็วเร็วเร็วแดดร้อนแล้ว
ถ่ายคลิปให้หนูอีกหน่อย
อะไรนะ
ถ่ายคลิปให้หนูหน่อย
นี่ไงฮะ เร็วเร็วเร็ว จะหลับอีกไหมวันนี้ วันนี้จะหลับอีกป่ะ หลับอีกเหรอ หลับทุกวันเลยเหรอ โอ้ยตื่นก็สาย จะไม่ทันเขายังจะมาหลับอีก ไปขึ้นรถ ไปเปิดประตูขึ้นรถ เอาเปิดประตูกระเป๋าขึ้น มาลบมาขึ้นมา มาเร็ว เอา กระเป๋าขึ้นค่ะ มาขึ้นไป ขึ้นไปนะ ปึ๊บ เอา หันมา สวัสดีค่ะบ๊ายบายด้วย บ๊ายบายยิ้มด้วย ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานยังไง <laughs>